ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เตรียมพื้นที่ให้ข้าราชการและประชาชนมาลงนามแสดงความอาลัยสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นที่ตั้งของหน่วยงานราชการหลายหน่วยงานมีเจ้าหน้าที่ของศูนย์ราชการร่วมกันทำความสะอาดจัดเตรียมสถานที่เพื่อติดตั้งพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและประดับตกแต่งดอกไม้ผ้าแถบขาวดำเพื่อเป็นจุดให้ข้าราชการและชาวเชียงใหม่ลงนามแสดงความอาลัยส่วนบริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ได้ลดธงชาติครึ่งเสาพร้อมฉายพระบรมฉายาลักษณ์บนโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่พร้อมข้อความแสดงความอาลัยจากประสบนิกรชาวเชียงใหม่ นอกจากนี้สถานที่ราชการหลายจุดของเมืองเชียงใหม่เช่นสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ลดธงชาติครึ่งเสาและเตรียมสถานที่สำหรับลงนามแสดงความอาลัยด้วยเช่นกัน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ